มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จ้าพ่อ
แต่จังหูชีวิต วันเดือนปีเกิดเฮาดีครับ
กระดาวเนาะกะคนติดตามหลายเนาะ
ปีกไก่ official
ปีกไก่ official ส่องพ่อคนติดตามใน
ติดตามกันเรื่องติด แต่ว่าคือที่ยอมือเกิดแท้
พ่อใหญ่เกิดเมื่อใดพ่อใหญ่
20
มื้อนี้
ในเฟซบุ๊กเขาว่ามือนี่มันเกิดพ่อเขาว่าเนาะว่าของกสิเป่าเค้กอย่างเดียวแล้วมือนี่เนาะพ่อกูเกิดนะมือนี่ว่า
วัน17ที่วันเลขออก
เอาอีก3 มือซะนะ
เนี่ยคือว่าบ่ายสองมื้ออื่นสิตาย
เออจะตายมือนี่ ป่านนี่วางฟังมึงเนอะโทรมาหายายนกวุ่นวัน โทรมาหายายนกวุ่นวันเจยี่ก็โทรมา ยายสมหวัง
เรื่องป่วยมันว่า
ตาย ตายด้วย ก็เลยบอกมื้ออื่นบ่ายสองสิตายไปนั่นสิรวมเพชรบุญในท่านน้ำเล่าเฝ้าโอนมาส่งมา แต่เราได้ใส่น้ำแน่
ใส่ก้อนตายมันว่า
ฮะ
ใส่ก้อนตาย
ก่อนตาย มื้อบ่ายสองนี่สิตาย
เงินใบสองนะพี่น้องนี่
เอาหรือว่าตัวเว่าเล่นซื้อเนี่ย
เขาอวยพรมันเกิดพ่อเต็มหน้าเฟซเบิร์ด
ว่าหวยพ่อ
เขาทักมาว่า พ่อใหญ่เขาโรงพยาบาล
เอา
เราพูดลองคนกับว่าตาย
อยู่ทางนครสวรรค์พุ่นน่ะ
บ่แม่นแปลนี่บ่ไปแชร์เขาบ่
เออ
2 ปีที่แล้ว
บ่แม่นบ่แม่นแค่เก่าจังได๋เนี่ย
แม่นหมายถึงอัน
บ่มีดอก
ผู้ทายไว้ตั้งแต่เราเขาโรงพยาบาลแม่วันนี้มันขึ้นเป็นแจ้ความทรงจำนะแม่
เออ
เขาก็เลยเอาไปโพสต์
มานี่ยายสมยายยี่สิมา แล้วไปบอกกันกับยายสมหวัง
มางานศพเลยบอก
สิมางานศพนี่ ก็เลยโทรถามแม่นกว่า
ตั้งสวดไหนมาสั่นบอก
เออเป็นยังไงเอาไว้ที่ไหน แม่ก็เลยว่า เอาอะไรก็พ่อหลอดมาสั่นเอาแล้วก็ยางยงยงอยู่นี่อยู่นี่ เอ้า เต็มเลยนะแม่นก
ไปสวดอภิธรรมตอนนี้
เต็มเลยเขาว่าน่ะ เต็มหน้าเฟซเลยแหละว่าพ่อหลอด เข้าห้องไอซียูแล้วก็ไปไม่รอดตายเลย ก็ชวนกับแม่สมหวังอยู่นี่ว่าจะไปงาน ว่าตั้งศพอยู่ที่ไหน
ผู้ใดมาสั่งซาคักซาเด็ด <laughs> ก็เรียกว่ามืออื่นสิตายใบสอง
คือจังสิแหละคือซาวันนี่แหละคือซาวันเกิด
บ่ายสองมื้อ
มืออื่นใบสองที่มัน
ได้ใส่เงินก่อน ต้องโอนก่อนบ่ายสองแม่นบอกผู้โอนนี่
แมน มื้อบ่ายสองแล้วสิตาย บอกก็ยมมาโลกแล้ว สิกินสิท่านหาแล้วฝ่าโอนมา
เออฝากโอดก่อน
เออเพราะ โอนก่อนบ่ายสองเพราะเราได้ใส่เงินน้ำแน่
ใส่พวกอะไรอย่างดีวะ